ความสุขของการอยู่คนเดียวในวัยชราดีกว่าที่คุณคิด การใช้ชีวิตในวัยชราอย่างอิสระ และไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน สามารถเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขได้ การเลือกที่จะอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าต้องอยู่ในความเหงาหรือโดดเดี่ยว แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สัมผัสกับชีวิตที่มีอิสระ และสามารถดำเนินชีวิตตามความต้องการของตัวเองได้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นทาสของลูกหลาน ในหลายๆครอบครัวผู้สูงวัยมักถูกคาดหวังให้เป็นผู้ดูแลหรือช่วยเหลือคนในครอบครัว เช่น การเลี้ยงหลานที่ต้องทำทุกอย่าง ทั้งอาบน้ำ เปลี่ยนผ้าอ้อม ชงนม ซึ่งเป็นงานที่หนักมากสำหรับผู้สูงวัย การมีบทบาทเช่นนี้อาจทำให้ผู้สูงวัยรู้สึกเหนื่อยล้า หรือไม่มีเวลาสำหรับตัวเอง แต่การเลือกที่จะอยู่คนเดียว และไม่ต้องเป็นทาสของลูกหลาน ทำให้คุณมีเวลามากขึ้น ในการทำสิ่งที่ตนรัก ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การอ่านหนังสือที่ชอบ หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่สนใจ การไม่ต้องรับผิดชอบต่อผู้อื่น ช่วยให้คุณกลับมามีเวลาให้กับตัวเอง ทำให้สามารถค้นพบความสนใจใหม่ๆ และใช้ชีวิตตามใจตัวเองได้อย่างเต็มที่ การเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระในวัยชราสามารถทำให้คุณค้นพบความสุขในรูปแบบใหม่ๆ คุณสามารถวางแผนชีวิตประจำวันได้ตามใจชอบ โดยไม่ต้องคำนึงถึงข้อผูกมัดจากคนอื่น นอกจากนี้ยังสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น การทำอาหาร การเรียนรู้ภาษาใหม่ หรือการฝึกทักษะงานอดิเรก การได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ สามารถสร้างความตื่นเต้นและความสุขในชีวิตประจำวัน ทำให้ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายกับกิจวัตรเดิมๆ การอยู่คนเดียวในวัยชราไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดขาดจากสังคม คุณยังสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน เข้าร่วมชมรมต่างๆ เพื่อพบปะเพื่อนใหม่ และสร้างความผูกพันที่มีความหมาย การมีเพื่อนๆในวัยเดียวกันที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน ช่วยเสริมสร้างชีวิตสังคมที่ดี ทำให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยวและมีความสุขในการใช้ชีวิต การใช้ชีวิตหลังเกษียณด้วยตัวเองให้ความรู้สึกของการควบคุมชีวิตและการตัดสินใจที่เป็นอิสระ คุณสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับตัวเองได้ ตั้งแต่การตกแต่งบ้านไปจนถึงการจัดระเบียบชีวิตประจำวัน การเลือกทำในสิ่งที่คุณรักและสนใจ สามารถทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น การมีความสุขในวัยชราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่นเสมอไป การค้นพบความสุขจากการอยู่คนเดียว สามารถทำให้คุณรู้สึกพอใจและสงบสุขในทุกๆวัน คุณสามารถตั้งเป้าหมายใหม่ๆ ใช้เวลาสำหรับกิจกรรมที่รัก มีโอกาสได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิต การเลือกที่อยู่คนเดียวในวัยชราอาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณที่เต็มไปด้วยความสุขและความพึงพอใจในตัวเอง ดังนั้นจงมีความกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ และค้นหาความสุขใหม่ๆในทุกๆวันของชีวิตที่คุณมี